เออมันขึ้นเป็นตาเวิร์ทรัคไว้นี่หว่า สัญลักษณ์เวิร์ทรัค ไอ้รูปของสินค้าเป็นสัญลักษณ์เวิร์ทรัค155 ไมล์
บริษัทพรานนะ
ใช่ จัดไป ไอวีโก้อีกแล้วครับท่าน
อืม ผู้สนับสนุนอย่าง
<laughs> เจ๋ง ไอวีโก้มันเป็นรถแบบกลางๆนะ ไม่เล็ก แต่ถ้าเป็นไอ เรโนกับไอดาร์ฟนี่คือรุ่นเล็กก็แหละ แรงม้ามันน้อยไปหน่อย
เลยนะครับเลยนะครับมี
อ๋ออ่า วนวนวน <laughs> วนเล่น
พื้นที่แหละ
อือหือ นี่ไง งานอยู่ใกล้ๆเวลาดี4 ทุ่ม
ลูกตามัน ตลกดีจัง
<laughs> เออมืดๆจะไม่เห็นชัดนะ
ใช่
อ่า ถ่ายรูปสักได้สักรูปหนึ่งก็ได้
เลย
ชวบ โอ้โห ถ่ายกลางคืนเนี่ย เที่ยงคืนนี้เลย โอเคเรียบร้อย พร้อม ใครนำ เดี๋ยวผมนำบ้างก็ได้
ก็ได้ <laughs>
เออจะได้เปิดไฟสูง
คุณชอบนำซะแล้ว
จะได้เปิดไฟสูงไง
อ้าวเปลี่ยนเส้นทางไหมคุณวิทย์
เออว่ะเดี๋ยวดูก่อน เอาเส้นไหนดีแล้วเนี่ย อ๋อขึ้นบนเหรอ ขึ้นบน ก็น่าจะเส้นนี้แหละมั้งนะ มันก็ <laughs> ตรงตรง
เออก็ไม่มีทางให้ไปไหนแล้วไปวนไหน
ใช่
เดิมนะ
ใช่ น่าจะเอาเส้นนี้แหละ ตรงๆมาแล้ว หรืออยากวน
อ๋อผม สาวสาวทั้งแมป
ขาวทั้งแมปโอเค งั้นเอาเส้นนั้นเลย155 ไมล์
ครับ
หรือขวา ใช่ หือ
เลี้ยวไปก็เสียว
มันไม่ได้
หลัง
<laughs> มันดูยังไงว่า แยกไหนผ่านตลอดวะ
ไม่รู้นะ
เออ
ต้องมีจุด ผมไม่เคยดูสักที
บางทีเลี้ยวมาก็ผ่าน บางทีเลี้ยวมาก็แดงก็ไอ้มันก็ปรับเรานะ งงกัน แต่ถ้าเป็นสามเลนอ่ะส่วนใหญ่สามเลนมันจะขวาผ่านตลอด
ก็สามเลนเดี๋ยวผ่านตลอด
อืม
ซ่อมทางซ้ายมือ
ครับ
ขออุบัติ
อุบัติเหตุ เออหือ
นะ
แล้วก็ถูกปรับเฉย
ความเร็วเกินนะสิ
ใช่
ยิงยิงปรับความเร็วตามหลัง
นั่นเดมันอยู่ในระยะมันก็โดนด้วยนะ ตำรวจพวกนี้มันมีระยะ
แต่ถ้าเราขับเร็วแล้วตามหลังตำรวจมันไม่เห็น
เออใช่ใช่ไม่เห็น
ถ้าแซงไปปุ๊บเนี่ยโหปรับปั๊บ
เออ ต้องแบบเยื้องเยื้องขึ้นหน้ามันนิดนึงอ่ะมันจะเห็นแล้ว
ได้
อ๋อหน้าขวาหน้าขวา
ขวาครับ ชะลอนิดหน่อยกัน
กันสไลด์อ่ะ อืมแคบแคบ
แอบ เก่งเลยอ่ะมัน
<laughs> เก่งคอเลยเมื่อกี้
พองอเข่าเลยครับ
เออ
พอจะแซงก็เร่งเลยนะ ยาย แหม อุ้ย หมอกหมอก
เอาแล้วหมอกดำป่ะ
ไป มาแล้ว
เผาเผาอ้อยใช่ไหม
เผาอ้อยอีกแล้ว
เอาแล้ว เผาอ้อยถ้าแบบหนักมากๆอาจจะต้องใช้แบบเบอร์6เลยอะ ถ้าหนักมากนะ เปิดไฟสูงกันแล้วกัน
ครับคุณตองเนี่ย
ครับ
<laughs> อุ๊ยมองไม่เห็น
เปิดไฟสูงเห็นไหมข้างหน้า
จึ้งหนึ่ง อุ้ย มองไม่เห็นแล้วคุณ
เอาแล้ว
เรื่องใหญ่แล้วทีนี้
เอาแล้วดู GPS เอาแล้วอย่างเงี้ย ดู GPS ดู
โอ้โห เรื่องใหญ่แล้วที
เอาแล้วต้องใช้เบอร์6มั้งเบอร์6
ขับตามท้าย
เออ
มองไม่เห็น โอ้ก็ยังตัวแล้ว
โอเค ตึงว่ะเผาอ้อยตัวนี้ตึงมาก ไอ้ตัวนี้
ช่วย
ไอ้นั่นอ่ะไออากาศแบบบรูทัลอะไรสักอย่างอ่ะ
พอมันหนามากมันก็โอ้โหมองไม่เห็น
เออ หิมะนี่มันต้องแบบขับแบบไหลๆนะโฟโฟไหลๆอ่ะ ถึงจะดีจะลื่นๆไปเรื่อย
ต้อง เบรกก็ลื่นไปด้วย
ใช่ต้องกะให้มัน ต้องกะเบรกแต่ว่าเบรกแบบอย่าเบรกคือต้องแบบเบรกแบบว่าไหลๆอ่ะ
รอบที่แล้วเงโอ้โหไปไปสองรอบ
เออ
มีแวะเตียงไหมคุณวิทย์
เตียงเต็มอยู่ครับไม่เป็นไรครับ เตียงผมโล่งโล่งเตียงโล่งเลย
ว่าจะเข้าไปเก็บ
อ๋อเอาเลยครับ แทงเลยแทงได้
ก็ของผมไม่มีไม่เป็นไรวิ่งเส้นหลักก่อน
ไม่เป็นไรผมก็ตรงเหมือนกัน
โอ้โหครอบคลุมให้เลย
เอออ๋อ วิ่งกลางทีเดียวได้ทั้งหมดเลยฮะ
<laughs> ใช่ครอบคลุม
เออ ดีไว้ตรงนี้ อ๋อถ้ามันขึ้น Ghost Mode อะ ถ้ามันมีแบบ System นะที่มันจะเป็นตัวหนังสือขึ้นทางขวา System ปึ๊บปึ๊บขึ้นมาน่ะนั่นแหละแสดงว่ามัน Explorer ให้เลย มันเป็นแบบการเข้า Ghost Mode แล้ว แต่ส่วนใหญ่มันไม่ได้ Ghost Mode ส่วนใหญ่มันต้องเข้าไปหาเอง
มันชอบไหลออก
อืม
ครับผมครับ
วางไหมข้างหน้า โอ้โหพระอาทิตย์ เต็มแม็ก ทิศตะวันตกเต็มแม็กเลย
นี่แหละสว่างคาตาครับ
<laughs> เฮ้ยนี่ทิศตะวันออกดีกว่าตีห้าตีห้า ทำไมมันจ้าจังวะจ้าซะเหลือเกิน
อืม ขึ้นนะ อันนี้มันน่าจะมีไอ้นี่ด้วยเนาะ อะไรนะ ล้อโซ่ล้อโซ่
เออนั่นดิผมลองหาวัดดูแล้วมันไม่มีว่ะ
อ๋อ
ของ ATS มีนะแต่ไอตัวนี้หาไม่เจอเว้ย
หรือว่าเขาไม่ใช้กันแล้ว
เออ หรือมันบั๊กหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่มีคนทำอะ
เออ ความจริงใช้คู่กับแบบหิมะเนี่ยดีเข้ากันเข้ากัน
จะได้ดู ดูเท่ๆหน่อย
อืม
โซ่ เมื่อวานโอ้โหผมกลับไปถึงห้องเข้าปุ๊บ
เออ
หาย หายกันหมดเลย
เงียบเลยเมื่อวาน นอนเร็วกันหมดเลย
กันหมดเลยโอ้ย
สี่ทุ่ม สี่ทุ่มหายหมด
ซ้ายนะคุณเดี๋ยวรอหน่อย
โอเคโอ้โหโดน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  โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เห็นไม่เห็นข้างหน้าไง หักเข้ามาชนเลยทันที
<laughs> ต่อได้ไหม
ได้ได้ ปื้อ อุ้ย โอ้ล้อมัน ไหลเหรอวะ ล้อไหลเฉย
เมื่อกี้ผมก็มองไม่ ผมก็หักเข้ามาผมก็ เสียวคุณวิทย์จะชนผม
เออ ไม่เห็นนั่นไม่เห็นขอบมัน
ใช่ผมก็ไม่เห็น
ไปมาแล้ว
กำลังมาสวยๆเลย
<laughs>
มาเดี้ยงตอน10 กิโลสุดท้ายอ่ะ
ใช่ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
เมื่อวานกลับไปไม่ได้ดูใครเลย
อืม
ดูการ์ตูนเลยเมื่อคืน
เลิกไว ใช่ วันอาทิตย์เลิกไวหายกันหมด
สาดติดเก๊กฮวยไปกลับไปนั่งดูเออ
<laughs> เก๊กฮวยสามเนี่ย
ได้
อ่ะแปะเจ้าของร้านจำได้แล้วมั้ง
อืม แยกหน้าเลี้ยวซ้ายนะครับ
กราบ
ส่งงาน
ไฟแดง
จอดอะไรของ
เออ วอสวา
จะ
ว้าวถึงแล้ว ชิวๆติ้งตอง90โอ้โหอันนี้ ต้องยูเทิร์นเว้ย โอ้ จิ้มได้เหรอ สุดยอด <laughs> พอดีเป๊ะ I we go มัว โอ้สวย
นิ่งนอง
แจม
เอาคุณวิก็จอดที่เดียวผม
ใช่ให้ดูกันเลย
ถึงว่าไปจอดรออะไร <laughs> ข้างๆเทรลเลอร์
<laughs> เออ หัก หักกึกหักกึก
ขอบนี้
เอ้ยเย่ เออหือ
แต่ตู้มันสวยดีนะ
ใช่
ตู้มันแบบ ลายน่ารักดีอ่ะ
สีมันแบบดูไม่ค่อยแสบตาไปนะมันแบบดู
ใช่ รถมีปีก
โทนอ่อนๆเออ
ประเทศ
แป๊บเขาให้สวย โอ้ยังได้ ห้าดาวเมื่อกี้ ก็ไปซ่อม
วันนี้น่าจะไม่มีใครมาวิ่ง
อืม
วันจันทร์ซะด้วย
นั่นสิ ก็เก็บอีเวนต์สบายเลยอย่างงี้
<laughs>